ดวงชะตาปีขาล 2565 สำหรับผู้ที่เกิดปีขาล ปีนี้เป็นปีชงร่วมกับปีของตนเอง ส่งผลให้เกิดอาการร้อนใจ หุนหันพลันแล่น โมโหโกธา จะทวีความรุนแรงขึ้นเป็นเท่าตัว นั่นเป็นเพราะมีพลังจากปีนักษัตริย์ของตนเองเข้ามา ปีนี้ควรระมัดระวังเรื่องอารมณ์ ความคิดเป็นหลัก การงาน ปีนี้ดี มีความก้าวหน้า หลายคนคิดทำธุรกิจส่วนตัว ทำเองเหนื่อยเอง รวยเองจะดีกว่า แม้สถานการณ์ในประเทศอาจมองดูแล้วไม่ค่อยดีนัก แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ต้องวิตกกังวลมากเกินไป เพราะตามดวงชะตาวาสนาของคนเกิดปีขาล จะเฮงเรื่องงานอยู่แล้ว ถ้าตั้งบริษัทหรือเปิดร้านค้าขาย จะไปได้สวยและมั่นคงอย่างแน่นอน แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่า งานปีนี้แม้จะดีแต่เหนื่อยหนักพอสมควร ต้องสู้ต่อไป อย่าเพิ่งท้อถอย ในบางจังหวะอาจมีเซบ้างเป็นธรรมดาของมนุษย์ การเงิน ปีนี้เรื่องการเงินดีอยู่ไม่น้อย โดยเฉพาะผู้ชายที่มีดวงนารีอุปถัมภ์คอยเป็นสปอนเซอร์ หรือให้การสนับสนุนในเรื่องต่างๆ อาจมีปัญหาเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยตามความอยากมากเกินไป มีเท่าไหร่ก็ไม่พอ ได้มามากแค่ไหนก็ดูเหมือนน้อยกว่าความต้องการ ผู้หญิงปีขาลก็เช่นเดียวกัน จะติดนิสัยซื้อข้าวของตามใจ อยากได้ไม่ดูความเหมาะสมของเงินในกระเป๋า ซื้อก่อนผ่อนทีหลัง เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ในปีนี้ จะทำให้ชักหน้าไม่ถึงหลัง เงินเดือนไม่พอใช้ ใช้ไม่ชนเดือน บัญชีหนี้ยาวเป็นหางว่าว ผ่อนบัตรหลายใบจนวุ่นไปหมด แต่เป็นคนค้าขาย นักลงทุน นักธุรกิจ จะออกไปทางการเงินดีขึ้น ผลกำไรทำให้ชื่นอกชื่นใจบ้าง แต่ก็อย่าเพิ่งนำผลกำไร ไปซื้ออะไรแพงๆเกินตัว เช่นบ้าน ที่ดิน รถยนต์ เครื่องประดับ ขอให้ดูทิศทางลมให้ดีเสียก่อน ส่วนใครที่กำลังรอกู้เงินมาลงทุน หรือใช้จ่ายกับสถาบันการเงิน มีแนวโน้มสูงว่าจะสำเร็จดังหวัง ความรัก คนโสด ปีนี้ความรักไม่เป็นดั่งใจที่คิด มีเกณฑ์อกหักรักคุด แอบรักเขาข้างเดียว เผลอไปสารภาพรักก็ต้องหน้าแตกกลับมา อะไรทำนองนั้น ปีนี้คนปีขาลที่เป็นโสด ต้องทนโสดต่อไป และปลงเรื่องความรักไว้บ้าง อยู่คนเดียวเหงาๆไปก่อน คนมีคู่ ปีนี้คนมีคู่มีเกณฑ์เลิกลาหย่าร้างสูง ต้องระวังไว้ถ้าไม่อยากโสดหรือเป็นม่าย แต่ดูๆไปแล้วตัวคุณเองเป็นฝ่ายเบื่อหน่ายเรื่องความรัก เพราะไม่เป็นดั่งใจ ดังนั้นถ้ายังไม่อยากแตกหักก็ต้องอดทนให้มาก สุขภาพ ปีนี้ต้องระวังเรื่องสุขภาพพอสมควร ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ การทำงานหนักมากเกินไป จะทำให้สังขารทรุดโทรม ระบบในร่างกายชำรุด เลือดลมไม่หมุนเวียน อวัยวะภายนอกภายในทำงานรวนไปหมด คนที่เจ็บป่วยมานาน ก็ยังต้องรักษาตัวต่อไป ถ้าหายดีแล้ว หรือใกล้จะหายก็อย่าประมาท เพราะจะทำให้กำเริบได้อีก ทั้งนี้ควรหาเวลาว่างไปทำบุญ ไหว้พระ ปล่อยนกปล่อยปลา ช่วยเหลือผู้ยากไร้ เพื่อเป็นแสงสว่างมงคลให้กับชีวิตต่อไป